ให้สื่อมวลชนได้บันทึกภาพนะครับ คุณหมอคิม สุขรนะครับ ท่านรอง นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด
มาเป็นประธานเปิดงานและนับเป็นเกียรติอย่างสูงที่ได้รับเกียรติจากท่าน รองผู้บัญชาการสถานได้แก่ด่านมะแหลมและด่านผักกาด และจุดผ่อนปรน1จุดได้แก่จุดผ่อนกับประชาชนอำเภอโป่งน้ำร้อนและจังหวัดจันทบุรี ที่ยังพบอยู่ให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงต่อโรคมาลาเรียของจังหวัดจันทบุรีพร้อมกันจัดงานพร้อมกันกับเมืองคู่ขนาน ดำเนินการป้องกันประเทศเพื่อนบ้าน ทางด้านเมืองพรมที่อยู่ตรงข้ามกันนี้เสี่ยงสูงต่อโรคมาลาเรีย อีก10แห่ง4อำเภอได้แก่ความรู้และกำจัดลูกน้ำในหมู่บ้าน นิทรรศการเรื่องไข้มา CAP มาลาเรีย URC University Research Company
38នាក់ដែលមកផ្ទុះឈាមសកម្មភាពសំខាន់នៅឆ្នាំ2012កន្លងមកមានដូចជា
ท่านรองผู้อำนวยการสำนักโรคติดต่อโดยแมลง ท่านเป็นนิมิตหมายที่ดี นะครับ ที่สองประเทศมาร่วมกันแบบนี้ ผมอยากมากนะครับทำให้การเผยแพร่ วันนี้ไปยังทั่วโลกทั่วประเทศ และก็ทั่วถึงกัมพูชาด้วยได้ทราบการถ่ายทอดสดผมนั้นฟังซาวไม่ไหว ภาวะโลกร้อนที่เอื้ออำนวยต่อการเกิดโรค เราจึงมีช่วยกันทำลายเพาะพันธุ์ แสดงเป็นนะ ครับผม